ว่าศาลจะให้ความเป็นธรรม
แสดงว่ากังวลว่าผลคดีออกมาทางด้านลบใช่ไหมครับถึงวันนี้ถึง
ขอบคุณ ไม่ไม่ทราบค่ะไม่กล้าที่จะพูดชี้นำแต่ว่าดิฉันเองก็ ไม่ไม่กล้าที่จะพูดอย่างนั้นแต่เราก็พยายามอะค่ะคือ ก็พยายามเข้มแข็งมาตลอดเวลาที่ถูกดำเนินคดี พยายามที่จะเข้าไป แล้วก็ต่อสู้คดีนำพยานสู่ศาล ทุกๆนัด แต่นี่ก็ เวลาก็จวนแล้วอะค่ะคือความเข้มแข็งนั้นมันก็คนเราก็มีความมันก็มีบ้าง เพราะฉันเองก็คิดว่าถ้าใครเจออย่างดิฉัน ก็คงจะหนักเหมือนกัน
คุณทักษิณให้กำลังใจไงบ้างครับ
ก็คุณทักษิณก็โทรมาค่ะ มันส่งดอกไม้มารอไว้ตั้งแต่เมื่อคืนก็อยากให้เราสดชื่นก็โทรมาอวยพรวันเกิด ก็บอกว่า ขอให้น้องพ้นทุกข์พ้นโศก พี่รักน้องนะ ก็หวังว่า ดิฉัน จะมีโอกาส ได้มาทำบุญเช่นนี้